พระองค์นี้นะครับทางวัดบอกว่า มาจากอินเดียจะได้ให้คนชัยนาทมาปิดเกี่ยวไหม
อืม
เกี่ยวไหม
เกี่ยวก็ได้ค่ะ
เกี่ยวก็ได้นะครับเราจะปิดทองที่องค์พระ อย่างเดียวครับเพราะว่า เขาเรียกว่าหลวงพ่อดำก็เลย เอาทองที่จีวรอย่างเดียวครับ ไก่ลูกสาวใครเนี่ย
ลูกสาวหนูเองค่ะ
มีแฟนยัง
ยังค่ะ
ทำไมอ่ะไม่มีใครจีบ หรือไม่สนใจ
ไม่ได้สนใจค่ะ
<laughs> แต่มีคนมาจีบใช่ไหม
หนูเป็นทอมเปล่าลูก
ไม่มีค่ะ
ฮะเป็นทอมเปล่า
ไม่ ไม่ได้เป็นค่ะ
<laughs> หรือพ่อห้าม
ไม่ห้ามค่ะ
แม่ห้าม แม่ห้ามไหม
แม่ ไม่ห้ามค่ะ
ไม่ห้าม ผิดแปลกๆก็เลยนะ หน้าตาก็ดีทำไมไม่มีใครมาจีบ
สวย <laughs>
นะคิดว่าตัวเองหน้าตาดีไหม ดี
สวยเลือกได้เหรอเปียะ
ครับ เดี๋ยวเลือกได้เลือกได้ ทางนี้ครับนี่ก็เป็นงานยากอีกงานหนึ่งครับ เป็นงานปิด ในหลวงรัชกาลที่9ตอนที่ทรงผนวด ยากตรงไหนยากตรงที่ลายเยอะมากเลยต้องค่อยๆทำทีละนิดครับเราจะปิดทองที่องค์ท่านก่อน ส่วนครุฑส่วนลายต่างๆนี่เดี๋ยว3 เดือนนึงพอไหม ทำทีละส่วนเนี่ยเพราะมันยาก
วันละ
ยาก
วันละนิดจิตแจ่มใส
นี่จะลงเฟล็กครับเพราะว่าเป็นงานละเอียดเราจะไม่ลงกาว เพราะเดี๋ยวจะไม่ทั่วมันจะไม่สวย ลงเฟล็กก็ต้องรอเวลาประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนะครับกว่าเฟล็กจะแห้ง อย่าให้เลอะตรงนี้นะเดี๋ยวซ่อมยาก
เดี๋ยวลบใช้น้ำยา
น้ำยาจะด่างไงกลัว
เช็ดสี ค่ะ
องค์ท่านจะด่าง
อ๋อ
แล้วแม่มีใครมาจีบไหม
ไม่มีค่ะไม่
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรออะไรวะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรอมีใครมาจีบ โอ้
ประกาศ
นะ
ประกาศหาคู่
<laughs> เฮ้ยนี่ไงเรารับทำอะไรนะ พูดเลยพูดเลย
ทองค่ะ
ขายของขายของขายของ
รับปิดทองนะคะ
ตามบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าตามวัดทำให้ฟรี
ค่าที่วัดก็
ถ้าตามบ้านเราคิดเงิน
เป็นค่าแรงเล็กๆน้อยๆค่ะ
ค่าแรงค่าทองค่าของนะครับติดต่อได้ที่ไหน Facebook Inbox
Facebook Inbox ในไลน์ค่ะ
ในไลน์นะครับ งานละเอียดต้องค่อยๆทำนะครับโอ้มีนี่มีตาลปัตรอีก
มีแว่นด้วยค่ะน่ารักมาก
โอ้ยนั่นในหลวงอ๋อฉลองพระเนตรฉลองพระเนตร
ฉลองพระเนตร
โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการปิดทองให้หมด รอชมว่าเมื่อเสร็จงานแล้วจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครมาจีบจริงอ่ะ ไหนดูตาดิ เออจริงๆเว้ยแต่ตามันเหมือนพ่อมันมากเลยทำตาเมื่อกี้เนี่ยเอาใหม่ดิ เออเนี่ย <laughs> โคตรโคตรเหมือน <laughs> ตอนที่บอมเริ่มกึ่มๆเนี่ย ส่วนนี้ครับพระปางนาคปรกครับ
ค่ะ
ทำการปิดทองที่องค์พระก่อนนะครับส่วนพญานาคจะ ดูว่าจะเป็นสีอะไรดีในเวลาต่อไป ทำพระพุทธรูปให้เสร็จก่อนนะครับ
พี่ ตรงคอยังไม่ได้เลยเนาะ ดูรู้สึกอยู่ไม่ใต้คอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหนู แต้มดีหน่อย
หลวงปู่เทพโลกอุดรครับกำลังทำการปิดทอง เราจะปิดทองสองเฉดครับ เอาที่ร่างท่านจะเป็นทองชนิดหนึ่งครับ ส่วนจีวรจะเป็นทองอีกชนิดนึงครับได้เป็นสองเฉดสวยงามอ้อสังฆติก็เป็น ทองเฉดเดียวกันครับกับที่ร่างท่านครับ แปลกใจไหมที่คนบางคนบอกว่า จะมาสักพักแล้วกลับแต่ตอนนี้
<laughs> ไม่กลับเลยใช่ไหม
<laughs> เวลาผ่านไป
ไม่กลับกันเลย
น้ำท่าไม่กินเลยไม่น้ำก็ไม่กินพักก็ไม่พัก
น้ำก็ไม่เข้า
ห้องน้ำก็ไม่เข้า
เออเออใช่ใช่
<laughs> ลืมไปหมด
ลืมไปหมด
ลืมเวลาลืมทุกอย่างเพราะแต่มันมีความสุขนะ
เออเพลิ
ทำไปยิ้มไปเพลิน
นจ้ะ ไม่มีใครแย่งบุญเรานี้แต่เราได้ไง
ใช่
ใครทำใครได้
บุญบารมีไม่มีขายครับอยากได้ต้องทำเอง
อยากได้ต้องทำเองสร้างเองนะคะ
มาแล้วค่ะ
นะครับเริ่มปัดทองครับให้สวยงามพระพม่าครับโดยคนชัยนาท ลูกสาวใครเนี่ย
ลูกสาวหนูค่ะ
เหรอ แล้วพ่อเป็นใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
พ่อไปไหนไม่รู้
สวยนะเว้ยสวยนะเว้ย เฮ้ยดูดิ ฮะ ทองเต็มตัว คุณเทพคุณหน่อย ยินดีต้อนรับ อ๋อรู้ต้อนรับแสงไงเมื่อกี้หลังแรง ไปกราบพระก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน หลวงพ่อดำครับหลังจากปิดทองที่จีวรแล้วก็จะมาลงน้ำยาเพื่อ ปิดแผ่นนาคโดยน้องนาค ที่พระศก ครับหลวงปู่เทพโลกุดรครับ ปัดทองไปก่อนครับเดี๋ยวจะลงน้ำยาใหม่ตรงที่เป็นจีวร
คนทำจริงเขาเพิ่งเดินไป
เป็นจีวรนะครับ ปิดทองกันตรงส่วนในร่างกายของท่านก่อน
เดี๋ยวหนูจะกลับกันแล้วนะเดี๋ยวหนูจะไปซื้ออันนี้กันไปซื้ออันนี้มาช่วยพี่
ได้
แล้วก็ซื้อผู้กัน
มาเมื่อไหร่มาจะมาอีกเมื่อไหร่แล้วแต่พรุ่งนี้เหรอโอ้โหเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหม
ใจเขานะ
นี่ดูใจดูใจ
นี่แหละค่ะคนเขามีบุญ
พอทำแล้วมันหยุดไม่ได้หรอก เขาบอกเขาจะมาพรุ่งนี้เหรอจะมาพรุ่งนี้อีกเหรอ
จ้ะ
จริงฮะ
รถพี่นกมาพรุ่งนี้
ใช่ใช่โอ้สาธุสาธุ
นี่มา ร่วมกันเนาะ
ได้ดีเลยดีเลย หลวงพ่อดำครับก็ปิดพระศกด้วย แผ่นนาคโดยน้องนาคเหมือนเดิม จีวรเป็นทองนะครับส่วนบัวเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้น่าจะไม่ทันเพราะแสงจะหมดแล้ว เดี๋ยววันจันทร์จะมาทำต่อนะครับว่า บัวจะเป็นสีอะไรแต่ตอนนี้ก็จะเป็นแผ่น นาคก่อนโดยน้องนาค และทำการเริ่มปัดทอง หลวงปู่เทพโลกอุดรครับ
แห้งเซ็ตตัวแล้ว
พระปางสมาธิครับ
ตุ๊บๆลงไป
สามกษัตริย์
ว่าประวัติของพระพุทธเจ้ามาติดรอบโบสถ์
องค์นี้พระนาคปรกครับยังไม่สมบูรณ์ครับแค่ปิดทองที่องค์พระก่อน ครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาปิดส่วนที่เหลือให้มันยังไม่แล้วใจใช่ไหม มันไม่แล้วใจใช่ไหมอยากจะทำให้เสร็จวันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่าวันนี้ไปเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างวันนี้มาแล้ว คิดฝันไว้แบบว่าจะทำอะไรไหมรู้ไหม
ไม่เคย
เขาชวนมาทำไมอ่ะเขาบอกว่าไง
บอกว่ามาซ่อมพระค่ะ
เราคิดว่าการซ่อมพระคืออะไร ไม่รู้นึกไม่ออกใช่ไหม
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เพราะว่าค่อนข้างจะห่างไกลวัด
แต่เขาก็หลอกมาจนได้
ไปรับค่ะไปรับ
ไปรับเลยใช่ไหม
ขับรถให้ด้วย
ผมเห็นปุ๊บไม่ยอมวางมือครับ โอ้โหติดกี่องค์วันนี้กี่องค์
วันนี้วันเกิดหนึ่ง
ไปเข้าวันเกิดด้วย
กี่องค์แล้วนะ
กี่องค์แล้ว
สามองค์
สามองค์โอ้โหวันนี้คุ้มเลยต้องขอบคุณเพื่อนที่ชวนมาใช่ไหม เอาละ คนนี้ดีกว่าดิคนนี้ตัวตั้งตัวตี
ค่ะ
คิดยังไงถึงมาครับเอาคำประโยคง่ายๆเลย
ดูเพจของคุณแก้วมานานแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะก็สนใจ ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะชวนใครมาดีค่ะนี่คือน้องสาวค่ะ
อยากจะมาทำแบบนี้บ้าง
ใช่ใช่ค่ะก็มีความรู้สึกว่ามันทำให้เรามีสมาธิดีแล้วก็ไม่เคยคิดว่าการที่จะมาลงทองเนี่ยมันจะทำได้เสร็จภายในวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่ามันจะยากอะเนาะแต่ก็โอเคค่ะมันก็ถือว่าก็ยากส่วนหนึ่งเนาะต้องมีความประณีตเลยนะคะ
อดทนด้วย
อดทนทำให้เรามีสมาธิ
คิดว่าเราศึกษามาแล้วว่าเราดูในเพจแล้วว่าทำอะไร
ค่ะ
พอมาทำเองปุ๊บเอาละ
มันก็ ยังไม่ได้ปฏิบัตินะคะตอนนั้นนะเห็นเขาก็ทำกันเหมือนก็น้องๆเขาก็ ยังไม่ทราบขั้นตอนแรกเลยไงเพียงแต่เห็นรูปภาพที่ว่าเขากำลัง
พอมาทำแล้วเนี่ยปึ๊บไปล้างพระก่อนเลยใช่ไหม
ค่ะ
เอามาเช็ดพระแล้วก็
มาเช็ดตากแดด
สักพักลงน้ำยา
ค่ะ
ปิดทองแผ่นแรกเลยผม ปิดทองแผ่นแรกเลย
ตื่นเต้นมากเพราะว่า แผ่นใหญ่แล้วก็ออกจะปลิวง่ายนะคะต้องระวังค่ะแล้วก็ปิดปุ๊บก็ต้องรีบเอากระดาษออกก่อนไม่งั้นกระดาษก็จะติดกาว
ใช่
ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บโอ้โห
สวยมาก <laughs> สวยมากก็คิดว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกค่ะ
ได้ครับสาธุครับสาธุ ยังไม่ยอมวางแปลงนะครับพระยังไม่สวยมันยังไม่แล้วใจ นี่ครับ พระไม่สวยไม่ยอมกลับ มันยังไม่แล้วใจ แล้วมันจะกลับเร็วไง ฮะนี่สองคนนี้จะบอกจะรีบกลับไง
มีองค์ใหม่มาให้ทำไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใครรีบกลับ
<laughs>
ทำได้เรื่อยๆค่ะไม่รีบ
หนูเหรอหนูก็รอเขานี่ไง
นี่ก็รีบกลับ
เนี่ยไม่ต้องรีบกลับเลยค่ะอยู่ใกล้ๆเนี่ยเอาตรงนี้เลย
หลวงปู่เทพโลกอุดรครับ สวยงามแล้วโอ้โห สาธุ
โลกอุดร
หลวงปู่เทพโลกอุดรครับ เสร็จแล้วสวยงามแล้ว
พรุ่งนี้เก็บรายละเอียด
มันจะมาเก็บฐานนะครับจะมาเก็บฐานต่อพรุ่งนี้นะครับ เป็นไงนัด
อิ่มอกอิ่มใจหน้าบวมเลย
ทองเต็มตัวเลย
โอ้โห แม่เนื้อทองของแท้
ต้องมาทำเองครับจะได้รู้ว่าความปิติหรือว่าความสุขทางใจ ที่ได้เห็นองค์พระจากที่ไม่สวยงามและสวยงามด้วยมือเราเองเนี่ยเป็นอย่างไรไม่มีใครเล่าได้นะต้องจากมาเจอเอง อธิบายก็ไม่ได้นี่นัดเองก็เล่า
ต้อง
ไม่ได้
เองแล้วจะรู้
กับตัวเอง
ค่ะ บุญใครบุญมันนะคะ
ใช่
เป็นความสุขเนาะ
ตกลงไม่กลับเลยนะ
จะกลับ
ไม่รีบแล้ว
จะกลับแล้วเนาะจะกลับแล้วเนาะสมาชิกกลับหมดแล้ว
เจอกัน
เขาเป็นสมาชิกนี่ฉันมาคนเดียวได้แต่ฉันเจอสมาชิก
ใช่ไหม เรียกว่าญาติธรรม
ญาติธรรม
ผู้มีศีลเสมอกัน
เนาะแม่ก็ไม่มาเจอกันยังบอกว่ามีบุญร่วมกันเนาะเราก็ได้มาเจอ
นี่ด้วยนี่ปกติเจอยากเลยนะ วันนี้ จะเจอเขายากมากวันนี้เราได้เจอด้วย
ใครเรียกว่าจะมาเจอกัน
ขอเซลฟี่ยัง
ไม่เราเกรงใจ เราเกรงใจ
ไม่เป็นไรพี่เทพเป็นคนของสาธารณะอยู่แล้ว
ของสาธารณะเหรอที่ต้องใช้หน่อย
อ้าว
ใช้ไปขับรถได้ค่ะ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้แล้วสิมาคุณนัทคุณเทพพี่เทพมา
สาธารณะยืมใช้หน่อย
มาคุณนัทขาถ่ายด้วยกัน
พุทธังสรณัง คัจฉา